น้องชาวชุมชนจิตรณรงค์ทุกท่านนะครับ แล้ว
โอ้เก็บดีๆครับเก็บดีๆครับ
งานวันนี้นะครับ ก็อาจจะสำเร็จไปไม่ได้นะครับถ้าขาดความร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่ชุมชน จิตรณรงค์ทุกๆท่านนะครับ โดยการนำของท่านประธานนายน้อยเพียงของเรานะครับซึ่งเป็นหัวหลัก จัดงานนะครับ
เก็บ
ขยะยังไม่หมดเลยนะครับมารับรางวัลไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปเก็บขยะ ไปเก็บขยะก่อนไปเก็บ
ขยะยังอยู่เต็มเลย
เร็วเร็ว
เก็บขยะให้เสร็จก่อนนะครับค่อยมารับรางวัลทีเดียว
เก็บเก็บขยะให้หมดก่อนนะครับถ้าเก็บขยะไม่หมดไม่ได้เลยนะครับ
เก็บ
อ่าเร็วเร็วเร็ว
น้ำหยดน้ำหยด
ชุดเก็บขยะนะครับ
ลูกทิ้งขยะทิ้งที่ถุงดำนะครับไปทิ้งที่ถุงดำนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับ
ชุมชนของเราจะได้สวยงามนะครับ
ที่ถุงดำ เอาไปใส่ถุงดำก่อนลูกไป
เอาใส่ถุงดำ
ใส่ถุงดำไป
หนูเก็บไปใส่ถุงแล้วเก็บไปใส่ถุงดำมา
บางคนหาเบ็ดหาเพื่อนมาอ่า
เก็บขยะไปใส่ถุงดำไปเก็บไปเร็ว
เอาไปใส่ถุงขยะนะครับใส่
เอาใส่ถุงขยะนะครับ
เก็บขยะเก็บขยะได้เก็บรางวัลอ่าใส่ถุงดำเลยครับนู่นถุงดำเลยครับ
เอาไปใส่ถุงขยะให้หมด
นู่นนู่นถุงดำอยู่นู่นครับนู่น
เดี๋ยวนะใส่เก็บขยะให้หมดก่อนอย่าเพิ่งนะถ้ายังไม่เสร็จยังไม่ให้รับ
ถุงดำอยู่นู่นครับนู่นนู่นนู่น ใส่เลยนู่น
อ่าใช่ใช่เราต้องเป็นเด็กดีนะครับเล่นสนุกแล้วถึงเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ใต้นู้น
ความ เราก็ต้องช่วยกัน
อยู่ใต้นู้นยังมีอยู่ฝั่งนู้นยังมีอยู่
ช่วยกันเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าเก็บไม่เสร็จไม่แจก
ใช่ โอ้โหดูดูคนนี้เนี่ยวิ่งไปเก็บโอ้โหตั้งหน้าตาเก็บอย่างดีเลย อาก่อนอื่นขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือ เก่งมากนะครับเป็นเด็กดีทุกคน เดี๋ยวรับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เดี๋ยวก่อน